สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตของขายนะคะที่เหลืออยู่ในร้านนะคะ ก็ ID Line นะคะตามนี้เลยเนาะ แล้วก็ส่วนมากนะคะก็คือจะไม่ได้ลง คลิปใน YouTube แล้วนะคะ ก็คือจะลงรูปใน IG มากกว่านะคะ ส่วนใครที่อยากไปกดติดตาม IG นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description box เลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นถุงแก้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ลองทักมาขอดูไซส์ได้นะคะ หรือว่าจะย้อนกลับไปดูคลิปที่เราทำคลิปล่าสุดได้นะคะ ใบละ 1 บาททุกไซส์เลยนะคะ ก็จะมีไซส์เล็กกลางใหญ่แล้วก็ไซส์กลางนะคะ นั่นแหละโอเค แล้วก็ถ้าใครนะคะซื้อไซส์มินินะคะ ก็จะแถมเป็นถุงแก้วกับอันนี้ไปให้นะคะ มาดูของขายอย่างแรกกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูของขายนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีลูกค้าแบบเหมาไปเยอะมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ของขายชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นมินิซาลาเปานะคะ ชิ้นละ 10 บาทนะคะ เป็นของไม่แท้นะคะ นี่นะก็จะแถมเป็นตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครเอา 4 ชิ้นแถม 4 ใบเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชิ้นละ 10 บาทนะคะ ความ slow ความนิ่มก็เท่ากันเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ สนใจชิ้นไหนก็แคปภาพมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ จะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะคะ ก็ชิ้นละ 10 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นสีฟ้านะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ชิ้นละ 10 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมัชเมลโล่นะ ชิ้นละ 10 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมินิแพนด้า bun ด้วยนะคะ 10 บาทเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของแท้แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นbun นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของพี่สมายนะคะ ก็จะมีเป็น tag นะคะ ใหม่มือหนึ่งไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นละ 120 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิเมาส์นะคะ ตัวนี้ 100 บาทนะคะ เป็นของแท้เนาะ สามารถทักมาขอดูตำหนิได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทนะคะ นี่นะ เป็นแบรนด์อะไรสักอย่างนี่แหละเราก็จำไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะเลแล้วนะคะ ให้ 100 บาทนะคะ มีลายเส้นเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิปังแผ่นไอบลูมนะคะไอบลูมเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วนะทุกคน มา F กันไปได้เลยนะคะ ชิ้นละ 230 บาทนะคะ น้องจะมีตำหนิตรงนี้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ก็สนใจชิ้นไหนนะคะ แคปภาพแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย